มินาซังคอนนิจิวะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทพาทุกคนมาที่ตลาด kusutsuka ค่ะ ซึ่งคล้ายๆตลาดนัดบ้านเราเลยค่ะ จะมีปีหนึ่งมีประมาณ 6-7 ครั้งอะค่ะ
แม่ไม่เอาผักมาขาย
ประสงค์ของการจัดตลาดนี้นะคะ ก็คือให้เกษตรกรหรือคนในพื้นที่นะคะนำพืชผักผลไม้ที่ตัวเองปลูกอะค่ะนำมาขายพร้อมกับตัวอาหารสดหรือพวกเนื้อปลา อาหารทะเลต่างๆอะค่ะ ก็มาขายกันเยอะค่ะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรม ชิงโชค หรือมีพวก ฟู้ดทรัคนะคะ มาจัด หรือวางขายมีดอกไม้อาหารทะเลเนี่ยค่ะ อาหารทะเลก็จะมี แซลมอน มีปลาเยอะแยะเลยค่ะ มีหอย มีสาหร่ายทะเล ซึ่งปลานี่คือแบบก็รู้จักเป็นแค่บางอย่างนะคะ ก็เลยบอกชื่อไม่ได้เนาะ ก็จะมีแค่ที่รู้จักก็คือมีซาบะ แซลมอน มีปูหิมะนะคะ เนี่ยค่ะ มีปลาหมึกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ 700 เยนประมาณ 100 กว่าบาทค่ะ มีปู 1,000 เยนประมาณ 250 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 800 เยนก็ถูกลงมาตัวเล็กลงมาเนี่ยค่ะปู แล้วก็มี ปลาซาบะก็ไม่แพงค่ะ ตัวละประมาณ 300-400 เยนก็มีนะคะ แล้วก็มีปลาไหลด้วยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ประมาณ 2,500 เยนนะคะ ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ มีกุ้งหวานเหมือนแบบกุ้งตัวใหญ่ๆอะค่ะ ประมาณ 1,300 เยนเนาะ ถาดนั้นทั้งถาดเลยนะคะ นี่ตัวใหญ่ๆก็คือแซลมอนเนี่ยค่ะ มีการแล่ สดๆเลย แล่ให้ตามที่เราแบบต้องการว่าเราจะเอาแบบ ให้หั่นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
มีแต่มันใช่ไหม ไข่ปลา
แล้วก็มีผลไม้นะคะ ตามฤดู อันนี้เป็นมิกันนะคะ 1,000 เยนเนาะ มีเชอร์รี่ มีเมลอน แตงโมนะคะ แตงโมก็คือ 1,500 เยน 1,300 เยน มีสับปะรดเนี่ยค่ะ ฟู้ดทรัคที่ว่า
ให้คูปองมาจับฉลาก
มีการจัดกิจกรรม ถ้าซื้อมะเขือเทศครบ 1,000 เยน ก็สามารถมาจับฉลากชิงโชคได้นะคะ ก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ตรงนั้นก็จะมีเสื้อผ้ามือสองบ้างนะคะ มีพวกอาหารสุกบ้าง มีพวกแบบของแฮนด์เมดอะไรต่างๆก็มีมานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนม มีโมจิ มีขนมของญี่ปุ่นนะคะ ถัดมาก็เป็นร้านอาหารทะเลเหมือนกันนะ ที่อยู่ในเป็นถุงๆก็คือเป็นหอยนะคะ มีปลาเนาะ แล้วก็เขากำลังแล่เหมือนคล้ายๆปลาทูอยู่อะค่ะ
อันนี้500 เยนเหรอ
เหมือนแบบปลาแมคเคอเรลอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีปลาที่ 300 เยนนี้คือตัวหนึ่งเลยนะคะ
ไปดูให้หมดก่อน
300 เยนก็ประมาณ 115 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแซลมอนเนาะ มีหอย มีพวก ปูอัดนี่ก็มีค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังหั่นอยู่ ที่ที่จัดตลาดก็จะเป็นถนนในซอยของเหมือนคล้ายๆแบบหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี ผักอื่นๆนี่นะคะ บางร้านก็จะมีพวก มันฝรั่ง ต้นผักโขม แตงกวา เนี่ยมันฝรั่งค่ะ มีหัวหอม หัวหอมใหญ่อะค่ะ และผักที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศของญี่ปุ่นมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ มีลูกใหญ่ลูกเล็ก มี รสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ ถ้าใครมาญี่ปุ่นก็อย่าลืมลองทานดูนะคะ ผลไม้ก็จะมีเนี่ยค่ะ แอปเปิล มีกัง มี ส้ม แล้วก็มีกล้วยด้วยค่ะ ประมาณ 300 เยน มานะคะ นอกจากผักผลไม้แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น เมล็ดพันธุ์ผักของประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือที่ปลูกในเมืองหนาวอะค่ะ ไม่ค่อยมีเมล็ดผักไทยเท่าไหร่ พยายามถามหาพริก ก็ไม่มี มีแต่พริกที่แบบไม่เผ็ดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นไม่ค่อยทานเผ็ดกันค่ะ ก็เลยหาได้ยากนิดนึงเนาะ พริกที่เผ็ด นี่อีกร้านนึงก็จะเป็นอาหารทะเลเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ปลาหมึกนะคะ 500 เยนนะคะ กลับมาบ้าน ประมาณ 6-7 ตัวนะคะ สดดูสดมากเลยค่ะ ไซส์เชีย ถัดมาอีกร้านหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นอาหาร คล้ายๆอาหารแปรรูปนิดนึงนะคะ ก็จะมีสาหร่ายคอมบุด้วยค่ะ มีพวกอาหารสดด้วยมีแซลมอนเนาะ แล้วก็มีไข่ปลาที่เป็นไข่ปลาหมักอะค่ะ จะแบบรสชาติเค็มๆ ในปี 2024 นี้จะจัดตลาดทั้งหมด 7 ครั้งนะคะ ตามวันเวลาและเวลาดังนี้เลยค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ